ก็คือเรื่องความเชื่อมั่นต่อธกส.ความเชื่อมั่นที่มีปัญหาเพราะโครงการจำนำข้าว ที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะไปหาเงินมาไว้ในกองของรัฐบาลที่ใช้จำนำเพราะนั้น เมื่อเช้าท่านผู้ช่วยสุพัฒน์ได้ให้ข่าวไปยังช่อง 3นะครับ สหภาพแรงงานนั้นได้ยืนยันแล้วก็พูดคุยกับท่านรองสุวิทย์ก่อนหน้าวันนี้แล้วก็เรียนกับท่านผู้การมาตลอดว่ายืนนะ ยืนให้มั่น เพราะว่าวิกฤตครั้งนี้ถ้าเรายืนไม่มั่นครับ แล้วเรามีความหวั่นไหวเรามีความ วิตกกังวลผมเชื่อว่าทุกที่มีความวิตกกังวล นะครับก็จะเกิดปัญหานำมาซึ่งความเชื่อมั่น ซึ่งเวลานี้เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วสหภาพแรงงานในฐานะองค์กรพนักงานก็พยายามอย่างยิ่งที่จะหยุด สิ่งเหล่านี้และสร้างความเชื่อมั่นกลับมา ประเด็นที่หนึ่งที่ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า เราพูดชัดเจนว่าเราจะไม่พูดถึงการที่รัฐบาลหรือครม.ไปเอาสภาพคล่องของธกส.มาใช้ คุณจะไปหาเงินจากตรงไหนก็ตามแต่ ด้วยวิธีการไหนก็ตามแต่ เอามาไว้ในกองของนโยบายรัฐ นะครับ บริหารจัดการในกองนี้ อย่าไปแตะต้องส่วนที่เป็นเงินฝาก เพราะแต่แม้แต่บาทเดียวก็ขาดความเชื่อมั่น ทุกสื่อที่เราให้ลงไปเป็นประเด็นเดียวกันครับ ก็คือประเด็นว่าสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นว่าสหภาพแรงงาน นะ ลุกขึ้นมาบอกกับทางฝ่ายการเมืองว่าอย่าใช้สภาพคล่องของธนาคาร ทีนี้ก็ต้องคุยกับทางฝ่ายจัดการนะครับที่เราพูดกันมาอย่างนี้ยืนพื้นกันมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ เรียนว่าจนถึง31ธันวาก็ยังคุยกันแล้วก็เรียนกับผู้จัดการนำกลุ่มว่าผู้การยืน นะครับเพื่อให้เราทำหน้าที่ในการที่จะปกป้องครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งสำคัญมาก เอาละครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจาก ศรีธนญชัยที่มาก่อนไก่ ตื่นเช้ามาก็จูงไก่มาข้างหลัง ความหมายที่รัฐบาลพยายามหาเวลานี้ซึ่งท่านรัฐมนตรีธนุศักดิ์ก็ได้โทรหาผมโทรหาเลขาประยุทธ์ ผมก็ยืนยันบนหลักการเดิมว่าไม่ได้ครับ ความเชื่อมั่นของพี่น้องที่ฝากเงิน ความเชื่อมั่นของผู้ใช้บริการสินเชื่อปกติ มันจะขาดหายไป แล้วความรับผิดชอบเอาสิ่งแรกเลยบนข้อกฎหมายครับ ท่านผู้ช่วยสุพัฒน์ต้องช่วยอธิบายว่า 500,000 ตามมติครม.ณ วันที่31ธันวาคมแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันมีกรอบเงินที่จะจ่ายได้เท่าไหร่อยู่ใน 500,000 อันนี้ประเด็นแรกก่อน ประเด็นที่สองจากนี้ต่อไปรัฐบาลจะไปเอาเงินไหนมา ในนามสหภาพไม่ได้ใส่ใจว่าคุณจะเอาเงินจากไหนมา ไปขายข้าวก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์เราไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้อง ไปกู้ยืมมาก็เป็นหน้าที่กระทรวงการคลังที่จะไปกู้ยืมและค้ำประกันมา จะไปขอเงินฝากรายใหญ่ กระทรวงการคลังก็ค้ำประกันสิครับ กระทรวงการคลังก็การันตีเขาสิครับแล้วเอาเงินเหล่านี้มาตั้งไว้ในกองจำนำเพราะอย่าลืมนะครับท่านได้มา 55,000 ถามว่าจากนี้ไป 55,000 หมดเอาจากไหน เมื่อเหลือบเห็นสภาพคล่องในกระเป๋าฝาธกส.เนี่ยตุงขึ้นมาอีกท่านเชื่อไหมว่าจะไปเอาจากที่อื่น 2 ข้อกฎหมายครับ TDI โดยอาจารย์ดร.นิพนธ์ ถ้าท่านได้ดู มันไม่สามารถที่จะไปขยายกรอบวงเงิน จาก 500,000 ไปอีก 2.7 แสนล้านครับ เพราะอะไรครับ 500,000 บวก 2.7 แสนล้านครม.รักษาการยังไงก็ไม่ได้ ถ้าเมื่อใดที่กกต.อนุมัติให้ ผมก็ไม่เชื่อว่าในทางสังคมจะถูกตั้งคำถามนะครับ ประเด็นถัดมาครับ 500,000 ที่มีอยู่เดิม กับ 2.7 แสนรวมแล้ว 7.7 แสนล้านเท่ากับ1 ใน 3 ของงบประมาณประเทศไทย มาใส่จำนำข้าวอย่างเดียว คนในสังคมประเทศนี้จะต้องตั้งคำถามอย่างแรงมาก นี่คือเส้นทางที่สหภาพแรงงานได้ตัดสินใจว่าวันนี้จะต้องออกมาปกปักรักษา ท่านก็พยายามพูดคุยนะครับอันนี้เรียนกับพี่น้องตามตรง เพราะเราพูดเรื่องจริงพูดเรื่องความจริง ท่านก็พยายามขอว่าขอได้ไหม จริงๆเนี่ยธกส.ได้มีน้ำใจช่วยรัฐบาลมารอบที่แล้ว 90,000 ล้านแล้ว จนได้ไปขอมติครม.รองรับ ถูกไหมครับแล้วครั้งนี้ความที่เคยช่วยเหลือดูแลกัน 90,000 ล้านสถานการณ์เวลานี้สถานการณ์วันนี้กับสถานการณ์เมื่อก่อนต่างกันนะครับ ต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าสถานการณ์วันนี้ธกส.เอาสภาพคล่องจะด้วยวิธีการใดก็แล้วแต่ ออกไป 55,000 ล้าน ภาคประชาชนจะถอนเงินออกจากสถาบันการเงินนี้มากกว่าแสนล้าน ท่านรับไหวไหม นะครับรับไม่ไหวหรอกครับ ในขณะเดียวกัน คณะรัฐมนตรีพูดได้ครับแต่มีข้อกฎหมายรองรับไหมไม่มี เราขอให้เป็นมติคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีก็ไม่ได้มีมติ นะครับเพราะอะไรครับเพราะมตินั้นขัดต่อรัฐธรรมนูญในฐานะที่คุณรักษาการมันจะเป็นผลผูกพันไปถึง คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งมันผิดกฎหมาย นะครับเพราะฉะนั้นประตูของ คณะมนตรีประตูที่จะเปิดสำหรับจำนำข้าว มันปิดเกือบทุกช่องแล้วครับ เว้นอยู่ช่องเดียวคือกกต.ยอมที่จะเห็นชอบให้ขยายกรอบวงเงินอีก 1.3 หรือ 1.4 แสนล้าน อันนี้หายใจได้ แต่ถ้าไม่ขยายเมื่อไหร่หรือมีข้อทักท้วงเมื่อไหร่ ลำบากครับ แล้วถ้าทำเช่นนี้จะพูดด้วยวิธีการเงินพิเศษจะพูดด้วยวิธีใดก็แล้วแต่เมื่อใดที่คุณไปเอาเงินก้อนมาแล้วมีต้นทุนต้องจ่าย แล้วรัฐไม่ดูแลไม่ซับซิไดให้นั่นคือเงินฝากของธกส.ครับ ยังไงคุณก็ต้องรับภาระ เพราะนั้นวันนี้ก็ ขออนุญาตเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสหภาพแรงงานในฐานะองค์กรพนักงานเข้าใจทุกคนทำงานยากมาก นะครับผมก็ เรียนว่า ก็ประโยชน์เดียวกันกับท่านผู้ช่วยจรู ตื่นเช้ามาทุกคนก็ถามสหภาพทำอะไรอยู่นะ สหภาพทำไมไม่ทำเรื่องนั้นไม่ทำเรื่องนี้เห็นไหมนี่เขาถอนเงินออกแล้ว เราก็บอกว่าเราทำอยู่นะเราก็พยายามอธิบาย นะแล้วก็ให้สังคมข้างนอกช่วยอธิบายด้วย นะครับ ที่สื่อทั้งหมดไปเนี่ยก็กราบเรียนพี่ๆว่าไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยเจตนาเพื่อปกปักรักษาไว้ไม่ให้เกิดการขาดความเชื่อมั่นกับธกส.นะครับ ถ้าวันนี้วันพรุ่งนี้ยังไม่ดีขึ้นเราก็พูดคุยกันว่าเราต้องทำสิ่งเหล่านี้เพิ่มมากขึ้นอีก แม้ว่าจะต้องไปให้สื่อกับ ทางไหนก็แล้วแต่เราก็ต้องให้ นะเพื่อให้คนทำงานของเราในพื้นที่นะครับมีแรงในการทำงาน วันนี้เหนื่อยจำนำข้าวยังไม่พอมาเหนื่อยเรื่องเงินฝากอีกครับ เหนื่อยรอบสองอีกนะครับเพราะนั้นกราบเรียนว่าเรายืนยันว่าขอเถอะครับยืนบนหลักการเดียวกัน ผมยังขอบคุณฝ่ายการขอบคุณพี่น้องสหภาพขอบคุณท่านชมรมพอจ.นะครับสหภาพสามารถที่จะทำได้สามารถให้สื่อได้ แต่ว่าเราต้องร่วมกันครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าผมก็เรียนกับกรรมการทุกท่าน ประธานโทษนะครับถ้ามีโจรจะมาปล้นบ้านเนี่ย เราจะต้องทำยังไง มันต้องช่วยกันปิดบ้านช่วยกันรักษาจากเวรยาม แต่ถ้ามีใครเอาลูกกระสุนไปให้โจรเอาปืนไปให้โจรเอาอาวุธไปให้โจร คุณจะเหลืออะไรไหมในบ้าน ง่ายๆอย่างนี้ครับแล้วก็เรียนท่านผู้การว่า ท่านผู้การท่านก็ไม่ห่วงหรอกครับ นะถ้าสถานการณ์ปกติ ไม่ใช่ครม.รักษาการนะผู้การก็อาจจะป่วยหลายวันกว่านี้ แต่นี่คือสถานการณ์ที่ไม่ปกติครับ เพราะฉะนั้นทั้งข้อกฎหมายทั้งสังคมแล้วก็ทั้งเงื่อนไขที่เรามีอยู่เวลานี้ถ้าท่านผู้ช่วยสุพัฒน์บอกว่ามันมีเงินแก๊ปของ500,000อยู่220,000ก็จ่าย เหมือนเรากำลังโดนว่าวกำลังโดนลมแรง ถ้าท่านไม่ค่อยๆปล่อยสายว่าวว่าวก็จะขาดครับ แต่ถ้าค่อยๆปล่อยแล้วถึงเวลาหนึ่งติดลมมันจะไม่เกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วมันจะกลับขึ้นมาขอบคุณครับ